สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้โพสต์วิดีโอไปเนาะก็จะเป็นในส่วนของการลงตัว ad กับ Facebook นะครับ ก็คือเป็นวิดีโอนี้เนาะแล้วก็วิดีโอที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนแล้วก็วิธีการลงเนาะอันนี้ก็จะเป็นเปิดให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าใครต้องการดูทุก episode นะครับ ทุกอันเลยเนาะก็มาดูอันนี้นะครับ ก็อยู่ใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ใน YouTube เรียบร้อยแล้วอัพขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆถามมานะครับ ว่าในกรณีที่สมมุติว่ายังงงๆอยู่นะครับ หรือว่าไม่เคยทำมาก่อนเนาะไม่เคยลง ad มาก่อนเลยทำยังไงดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็คืออันนี้ก็เข้ามาที่เฟซเราเนาะเป็นคอมดีกว่านะครับ ถ้าเป็นในมือถือมันก็เล็กๆเนาะก็ไปที่รูปบ้านตรงนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ตัวจัดการโฆษณานะครับ พอตัวจัดการโฆษณาเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปทำการคลิกตรงนี้นะครับ เครื่องมือธุรกิจนะครับ แล้วก็เลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเขาก็จะทำการโหลดนะครับในส่วนของตัวกลุ่มเป้าหมายขึ้นมาเนาะของเราที่เคยทำไว้แล้วนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ เราก็ทำการคลิกตรงนี้นะครับ สร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็เลือกเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ ปกติที่ใช้งานก็จะมีอยู่แค่สองอันนะครับ ตามที่ test ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองกับกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับสองอันนี้จะใช้กันนะครับ อันนี้ก็คือดึงทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเพจนะครับ มาเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็ไปหาคนที่ทำการทำให้คล้ายกันมานะครับอ่ะโอเค อย่างแรกก็เลือกกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองก่อนนะครับ ผมทำการลง ad ไปเนาะอย่างที่บอกไว้นะครับ ผมก็เรียกเป็นโค้ดเออเป็นเพจ Facebook นะครับ ในกรณีที่ของใครนะครับ ใช้เป็นแบบอื่นนะครับ ก็อาจจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้ ถ้าทำการติดพิกเซลแล้วเนาะแต่ว่าถ้าใครไม่ใช้นะครับ ก็เอ่อคืออย่างของผมเนี่ยผมใช้เป็นแฟนเพจเออเป็นเพจ Facebook อย่างเดียวเนาะผมก็เลือกอันนี้นะครับ จากนั้นก็กดถัดไปเลยเนาะแล้วเราก็มาเลือกนะครับว่าเราจะใช้เพจไหนเนาะอย่างของเพจเนี่ยเขาสร้างได้ไม่จำกัดนะครับ ก็อย่างผมก็สมมุติว่าเลือกเป็นตัวข้าวต้มปลานะครับอ่ะตรงนี้นะครับ เหตุการณ์นะครับก็คือลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีดังนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเอาอันแรกเลยนะครับ ก็คือไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ที่ไม่ว่าจะเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หรือว่ากดซื้อนะครับ ก็คือตัวนี้จะรวมหมดเลยเนาะแต่ว่าอีกอันนึงนะครับเนี่ยไอ้สี่ห้าอันที่เหลือนะครับ ก็คือคนที่เข้าชมเพจนะครับ หรือว่าคนที่มีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดอธิบายไว้เนาะเช่น กดไลค์กดแชร์นะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มกระตุ้นการดำเนินการนะครับ เช่นติดต่อเราหรือซื้อเลยนะครับ ในกรณีที่โฆษณาของเรานะครับ หรือว่าโพสต์ของเรามีปุ่มพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือในส่วนของส่งข้อความถึงเพจนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็คนที่บันทึกนะครับ หลักๆที่ใช้งานนะครับ ผมก็จะใช้อยู่อันนี้นะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็น ตรงนี้นะครับส่งข้อความนะครับ วิธีการนะครับก็ให้เราเลือกอันนี้ไปก่อนนะครับ สมมุติว่าเลือกแบบรวมทุกอย่างเนาะก็เลือกอันนี้มานะครับ จากนั้นนะครับก็กลุ่มเป้าหมายนะครับ เราสามารถเลือกย้อนหลังไปนะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปถึง หนึ่ง ปีนะครับ หรือว่าจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ได้นะครับโอเค ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ทำการตั้งชื่อไปนะครับ เช่น ตรงนี้ก็คือกลุ่ม คนที่ เข้าเพจ ทั้งหมด อันนี้ก็คือแล้วแต่เราตั้งชื่อเลยเนาะว่าจะตั้งยังไงนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ คนที่เข้าเพจทั้งหมดใน สามร้อยหกสิบห้า วัน ประมาณนี้นะครับ แล้วทำการกดสร้างกลุ่มเป้าหมายไปนะครับ เพจไหนอาจจะกลัวลืมก็ข้าวต้มปลา อ่ะทั้งหมดใน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ แบบนี้ นะครับ อาจจะมีอธิบายก็ได้นะครับเผื่อเราลืมเนาะจากนั้นก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายไปนะครับ Facebook เขาก็จะบอกว่าโอเค สร้างกลุ่มเป้าหมายแล้วเรียบร้อยจะสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันเลยไหมก็บอกว่าสร้างไปเลยก็ได้นะครับ กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันก็คือเขาจะเอาชื่อจากของเดิมมาเนาะคนที่เข้าเพจข้าวต้มปลานะครับ ทั้งหมดใน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ แล้วเราก็เลือกขนาดกลุ่มนะครับ ในกรณีที่ถ้าถ้าต้องการทำให้ละเอียดจริงๆนะ ก็อาจจะทำเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เขาสามารถเลือกได้นะ สมมุติว่าสามเนาะเขาจะสร้างขึ้นมา สาม กลุ่มนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่ง หนึ่งถึงสอง สองถึงสาม นะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่ของผมที่ใช้งานนะครับ ดีจริงๆเลยนะครับ ที่ test แล้วแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ ของผมก็คือ ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับ โอเคเนาะ แล้วทำการกดสร้างกลุ่มเป้าหมายไปครับ เขาจะทำการสร้างกลุ่มเป้าหมายมาให้เราสองอันเห็นไหม ตรงนี้นะครับ ก็คือคนที่เข้าเพจข้าวต้มปลาทั้งหมดใน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ที่เข้าเพจข้าวต้มปลาใน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ซึ่งปกตินะครับ ตรงนี้ในกรณีที่มันมีเยอะนะครับ เขาก็จะมีจำนวนแจ้งมานะ แต่ว่าตรงนี้นะครับก็อยู่ประมาณ ที่รวมมาเนี่ยปกติแล้วที่หาเลยนะครับ ที่เป็น look alike ตรงนี้นะครับ หรือว่าเป้าหมายที่คล้ายกันเนี่ยก็อยู่ประมาณ หกแสน นะครับ โดยประมาณนะเราก็ยิงไป แต่ว่าถ้าใครยิงแบบผมเนาะก็คือ หนึ่งเหรียญนะครับ ก็จะอยู่ได้นานมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากได้เยอะนะครับ ลองแล้ว test แล้วปกติได้หมดนะครับ ก็ up scale นะครับ เพิ่มตังไปนะครับ เพิ่มทีละนิดก็ได้นะครับ หรือว่าอัดไปเลยทีเดียวนะครับ ลองหนึ่งเหรียญได้แล้ว เพิ่มเป็นสิบเหรียญอะไรเงี้ย ยอดก็จะเข้ามานะครับ แต่ว่าเราต้อง test ก่อนเนาะ โอเคนะครับ ก็ทำไปแบบนี้นะครับ เรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็คือคนที่เข้าเพจทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเลือกเพจ Facebook นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเลือกเป็นผู้ที่ส่งข้อความนะครับ แบบนี้ เราก็ตั้งชื่อไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำการสร้าง ตัว นี้ไปแล้วก็อีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งก็คือเป็น Look Alike นะครับ ของการคนที่ส่งข้อความมาหาเราเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปใช้งานในโฆษณานะครับ ก็คือเลือกได้เลยเนาะว่าเราต้องการโฆษณาอะไรนะครับ นี่ก็คือในส่วนของตัวกลุ่มเป้าหมายนะครับ ใครที่ถามมาตรงนี้ก็น่าจะเคลียร์แล้วนะครับ ว่ามีวิธีการสร้างยังไงนะ สร้างเสร็จแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคอยสักหน่อยก็ได้ เขาจะได้แสดง ตัวข้อมูลขึ้นมานะครับเนี่ย นะครับเต็มไปหมดเลย บางอันเขาก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าใช้งานได้นะครับ แต่ว่าสำคัญก็คือเราต้องเทสก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย เขาก็จะกินตังค์ <laughs> แล้วก็ถ้าขายไม่ได้เนี่ยก็จะเครียดนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ฝากกดติดตามช่องหน่อยนะครับ Y O U slash worawut ch นะครับ แหมช่องนี้นะครับ worawut ch ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามี
สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ
ข้อมูลอะไรใหม่ๆนะครับผมก็จะเอามาลงในนี้ไว้ให้นะครับ วิธีหาเงินประกันอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นวิดีโอสอนอื่นๆนะครับ ก็จะมีหลากหลายเรื่องราวเอามาลงไว้ในนี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ